ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าว ช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อย
ของฉันสวยแล้วค่ะ
กับข้าววันนี้ของครัวนานาเป็นเมนูง่ายๆแต่แพงมากทุกคน เพราะเป็นเมนูกระแสนะคะไข่เจียวปูค่ะทุกคนนี่ไข่เจียวปูคู่แข่งเจ๊ไฝ ทำกินเองได้ง่ายๆในราคากี่บาทนะคะเดี๋ยวมาคำนวณกันนะคะทุกคน ปู ไปหามาได้ปู เท่านี้นะอาจจะเกรด เท่าของเจ๊ไฝหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ว่ามันคือปูเหมือนกันนะทุกคนนะคะและไปเจอที่แมคโครนะคะเป็นเนื้อปูแกะนะคะอันนี้400 กรัม249 บาทแต่คิดว่าใช้ไม่หมดนะ เพราะมันต้อง400 กรัมทุกคน แล้วไข่ไก่นะนี่เราไข่ไก่เบอร์ 0มาเลยนะคะเบอร์ 0คือใหญ่สุดนะทุกคน10 ใบ59 บาทตกลูกหนึ่งก็จะ ประมาณ6 บาทนะคะ แล้วเครื่องปรุงจะใส่แค่ รสดีนะผงปรุงรสกับพริกไทยเท่านั้นเองซอสไม่ใส่นะเพราะว่าเดี๋ยวสีของข้างในไข่ก็จะไม่สวยแล้วก็น้ำมันพืชนะคะทุกคน ส่วนผักชีนี้เอามาทำอะไร เอามานะเอามาให้คนถาม <laughs> นะเพราะว่า ไข่เจียวปูเจ๊ไฝเนี่ยเขาจะมีตกแต่งด้วยผักชี เราจะเอาเหมือนเปี๊ยบ แต่เนื้อปูอาจจะคุณภาพ ด้อยกว่าของเจ๊ไฝอะไรอย่างนั้นเราไม่ทราบนะเราไม่ก้าวล่วงนะคะแต่คือปูเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะทุกคน
ทุกคนเราจะใช้ไข่4 ใบ ไข่ เบอร์ 0ใหญ่สุด แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ทีนี้อยากจะให้เขามีรสชาตินิดนึงนะแล้วก็ พริกไทยป่นค่ะ ส่วนซอสอย่างอื่นเราไม่ใส่นะเพราะว่าไม่อยากให้ไข่มีสีคล้ำนะทุกคน ตีไข่นะจ๊ะ ใครชอบแบบว่าไข่ตีแบบลักษณะไม่แหลกก็เอาแบบนั้นเลยนะ จะแหลกหรือไม่แหลกก็ช่างคุณนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราแบ่งไข่ส่วนหนึ่งนะไว้ เป็นตัวเป็นไข่ที่เชื่อม แบ่งไว้ส่วนหนึ่งนะทุกคน ประมาณ1ลูกก็ได้ หรือใครจะใช้ ไข่ทั้งหมด5ลูก แต่มันจะเยอะเกินไปไง ก็เลยใส่แค่นี้นะ เดี๋ยวเราก็ใส่ปูลงไปนะทุกคน อันนี้เนื้อปูแกะนะคะ ไม่ใช่กันเชียงปูอย่างในคลิปของเจ๊ไฝอาจจะ แหลกกว่ากันนิดนึงนะทุกคน ไม่ถือสากันนะ เรา เอาตามที่เราหาได้นะคะ ทุกคน โอ้ ก็ใช้ได้อยู่ ยังเป็นก้อนๆอยู่ทุกคน เราจะใช้ครึ่งหนึ่งนะ เราจะใช้ครึ่งหนึ่ง เราซื้อมา4ขีดนะ จะใช้2ขีดนะคะ2ขีดนี้ก็ประมาณ125 บาทอ่ะ อันนี้เราไม่คนแล้วนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแหลก เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันเลยนะ นี่คือ ไข่เจียวปูนะคะ
เราจะมาถึงขั้นตอนการทอดนะคะ ทุกคน ใช้น้ำมันเยอะหน่อยค่ะ แค่นี้ก็น่าจะพอเปลืองน้ำมัน เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำมัน ออกร้อนๆนิดนึงนะ ใช้ไฟกลางนะทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟเร่งเอาตอนท้ายๆทุกคน แต่ตอนนี้คือไฟกลางๆไปก่อน พอน้ำมันออกร้อนแล้วก็ เทไข่ลงไปเลยจ้า พอดูข้างล่าง พอข้างล่างเซ็ตตัว เดี๋ยวเราจะม้วนไข่กันนะคะทุกคน ตะล่อมไข่ ตะล่อมไข่ เมื่อข้างล่างออกเหลืองแล้วเซ็ตตัวดีแล้วนะทุกคน เราก็ตะล่อมไข่มาจ้า นี่ให้ไข่ก็มาทางนี้ นะ ควรมีตะหลิว2อันนะคะทุกคน
อันนี้ คือไข่ข้างๆเขาจะ ข้างล่างนะมันจะไหล ตะล่อมไข่มานะทุกคน นี่ไม่ใช่มืออาชีพหรอกนะจ๊ะ เพราะว่าทำไม่ค่อยได้ทำกินนะนี่ค่ะ เราก็เอาไข่พวกนี้เชื่อม ให้เขาติดกันนะทุกคน ไข่ที่เหลือไว้ประมาณ1 ฟองอ่ะ เอาเชื่อมนะทุกคนมันอาจจะกลมหรือไม่กลมเหมือนร้านอาหารทำนะ เพราะนี่ไม่ใช่ร้านอาหารนะทุกคน ทำกินเองค่ะไข่เจียว 4,000 เราไม่ขายทุกคน เพราะว่าเราทำกินเอง 4,000 ก็ไม่ขาย 1,500 ก็ไม่ขายจ้า เมนูนี้ประมาณไม่น่าจะถึง300นะ รวมค่าน้ำมันอะไรแล้วนะแต่น้ำมันเราก็สามารถเอาไปทำเมนูอื่นได้ทุกคนอ่ะ พริกไข่ด้วยแน่ โอ้โหความสวยงามเริ่มบังเกิดจ้า ความสวยงามเริ่มบังเกิดแล้ว ชมตัวเองก่อนเดี๋ยวไม่มีใครชม ฝีมือใช้ได้เหมือนกันนะเราเนี่ย เราประคองไข่นะทุกคนเอาลูกชายประคองไข่หน่อย <laughs> ประคองไข่หน่อยจ้ะ ไม่รับมุกเลย อ่ะค่ะนี่เริ่มสวยแล้วทุกคนเดี๋ยวขั้นตอนท้ายๆนะขั้นตอนท้ายๆเราก็นี่วิทน้ำมันใส่ค่ะทุกคน เราเปิดไฟแรงนิดนึงเพื่อไม่ให้เขาอมน้ำมันนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นแล้วเนี่ยขนาดนี้กำลังสวย ให้ข้างล่างเขาเหลืองนิดนึงนะข้างบนพอได้ละ นี่ทุกคนนี่สวยแล้วค่ะ ไม่ใช่มืออาชีพนะนี่ทำกินเองนะอยากมีโมเมนต์แบบกินไข่เจียวปูบ้างโอเคนะ พอ อ่ะ ช่วยยกขึ้นค่ะ นี่ทุกคนสวยมาก
ทุกคนเรามากินไข่เจียวที่มีดราม่า นะไข่เจียวปูราคา 4,000 บาท อันนี้ไม่ใช่ร้านเจ๊ไฝอันนี้เป็นร้านเจ๊นา ครัวนานา ราคา ไม่ถึง 4,000 น่าจะไม่ถึง 300 ด้วย นะทุกคนเรามาดูนะ พอได้ไหม พอได้ไหมนี่เนื้อปูแน่นๆนะทุกคนปูทั้งนั้นนะอยู่ในเนี้ย เดี๋ยวเราจะให้ชมนะปูทั้งนั้นเลยนะจ๊ะนี่เห็นไหมเห็นปูไหม นะแต่ว่าเราไม่ได้กันเชียงปูไงเราได้เป็นเนื้อปูแกะมาแทนนะทุกคนเนื้อปูคุณภาพดีจากห้างแมคโครเลยนะ นี่อย่าว่าของเขาไม่ดีนะจ๊ะไปหาหลายห้างไปเจอที่ห้างแมคโครนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวรสชาติกันนะเราเอาจากตรงหางก่อน นี่ขอบขอบกรอบนะจ๊ะมันมีความ รีวิวความกรอบอยู่